นายกุลิศ สมบัติศิริ ปลัดกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าที่ประชุมกพช.มีมติเห็นชอบนโยบายและการปรับโครงสร้างอัตราค่าไฟฟ้าของประเทศไทยปี 2564 ถึง 2568 โดยให้คงอัตราค่าไฟฟ้าฐานเท่าเดิมสำหรับค่าพลังงานไฟฟ้าและค่าความต้องการพลังไฟฟ้าในการกำหนดค่าไฟฟ้าขายปลีกและคงอัตราค่าไฟฟ้าขายส่งและเลื่อนการบังคับใช้โครงสร้างอัตราค่าไฟฟ้าใหม่ที่จะจำแนกค่าใช้จ่ายตามนโยบายรัฐออกจากค่าไฟฟ้าฐานและค่า FT ออกไปเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้ใช้ไฟฟ้าในวงกว้างโดยจะชะลอการจำแนกค่าไฟฟ้าสาธารณะออกจากค่าไฟฟ้าฐานและให้การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายดำเนินการติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าสาธารณะให้ครบถ้วนเพื่อจำแนกค่าใช้จ่ายได้อย่างชัดเจนพร้อมกำหนดให้ดูแลผู้ด้อยโอกาสโดยการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน 5 แอมแปร์ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยติดต่อกันไม่น้อยกว่า 3 เดือนรวมถึงผู้ใช้ไฟฟ้าที่ลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับบิลค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคม 2566 เป็นต้นไป ด้านนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวถึงการพิจารณาปรับค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติหรือค่า FT ที่จะประกาศเรียกเก็บในรอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้ว่าส่วนตัวมองว่าการเรียกเก็บอัตราค่าไฟฟ้างวดใหม่ควรเป็นอัตราเดียวกันระหว่างภาคธุรกิจกับภาคครัวเรือนโดยภาคครัวเรือนต้องไม่ปรับสูงขึ้นกว่างวดปัจจุบันที่ 4.72 บาทต่อหน่วยและต้องสะท้อนต้นทุนการผลิตไฟฟ้าในปัจจุบันไม่กระทบสภาพคล่องของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.รวมถึงไม่ให้กระทบต่อการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมกับต่างประเทศขณะเดียวกันภาคครัวเรือนต้องไม่ได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นของอัตราค่าไฟฟ้าเช่นกัน
ก็อย่างน้อยราคาไฟฟ้าอุตสาหกรรมลงแน่นอน ก็ต้องเป็นอัตราเดียวฮะ เพราะว่าเราขอกพชไว้ระยะสั้นๆใน2อัตราครับ ใช่ครับต่ำแน่นอน แต่ว่ารวมกันแล้วเดี๋ยวเขาก็คงต้องมาทำ hearing อ่ะมาทำ hearing ทางก็มี hearing เนี่ยก็จะมีทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคประชาชนหน่วยงานต่างๆ ก็ไปช่วยกันทำ hearing ถ้าถามผมก็คิดว่ามันก็ควรจะไม่ภาคครัวเรือนก็ไม่ควรจะสูงขึ้นน่ะ
ซึ่งในวันนี้สำนักงานกกพ.จะเปิดเวทีชี้แจงและตอบข้อซักถามผลการคำนวณค่าไฟฟ้าตามสูตรการปรับอัตราค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือค่า FT และข้อเสนอทางเลือกเพื่อเป็นแนวทางประกอบการพิจารณาประกาศเรียกเก็บค่าไฟฟ้าในรอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 2566 ทางนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันรัฐบาลจะดูแลราคาพลังงานให้ดีที่สุดโดยจะปรับให้มีการใช้พลังงานหมุนเวียนให้ได้มากที่สุดขยายกำลังการผลิตพลังงานหมุนเวียนไปในระดับท้องถิ่นนำขยะไปเป็นพลังงานเพื่อแก้ปัญหาโลกร้อนส่วนการดูแลค่าไฟฟ้าจะพยายามไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนทุกกลุ่มโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยพร้อมย้ำว่ารัฐบาลไม่ต้องการให้ใครเดือดร้อนและต้องดำเนินการด้วยความรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในวันข้างหน้าศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน